สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Shadow Eye นะครับ แล้วเขาบอกไปก่อนนะครับว่าอันนี้ยังเป็นตัวเกม beta อยู่นะครับ อาจจะมี ติดบั๊กอะไรบ้าง แล้วก็ฉากจบอาจจะแบบว่าขัดใจคุณผู้ชมนิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยครับ อันนี้ผมลองเล่นไปรอบนึงนะครับ ก็คือตัวเกมมันมีปัญหานิดนึง ก็เลยเดี๋ยวเล่นเกมใหม่ นะ กระต๊อบหลังหนึ่ง อันนี้บ้านใครอ่ะ บ้านที่อยู่ใจกลางป่าครับ จะมีคนคนหนึ่งยืนอยู่นะครับ ใส่ผ้าคลุมซะด้วย เกือบยาวเกือบถึงข้อเท้าอ่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เปิดประตูเข้ามา เปิดประตูบานที่สอง ประตูบ้านมีสองบานเหรอวะ เปิดแล้วเปิดอีก แล้วเขาก็ได้จ้องมองไปที่สัญลักษณ์แปลกๆ ที่บ่งบอกถึงว่า มีการบูชายัญเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ตัวเกมมันพูดเกริ่นๆมาแค่ว่า เราเข้าไปสำรวจ แล้วก็เป็นป่านะครับ โอเค นี่ไง มาเล่าเพิ่มเติมละ มันแค่เกริ่นมาว่าเราเข้าไปสำรวจในป่าป่าหนึ่งนะครับ ที่มีสิ่งลี้ลับอยู่ ซึ่งสิ่งลี้ลับก็น่าจะเป็นตอนที่เริ่มเกมแล้วนะครับ ตอนที่เป็นไอ้สามตัวนั้นแหละยืนอยู่หน้ารถเรานั่นเองนะครับ ตรงข้อความนี้นะครับ บอกไว้ว่าตัวเอกครับ เรารับบทเป็น Urban Explorer นะครับ อ่านผิดถูกไงขออภัยนะครับ โดยคราวนี้เนี่ยเราตัดสินใจที่จะมา เข้ามาสำรวจป่านะครับ ที่เรียกว่า Ravenwood นะครับ ซึ่งมีตำนานเล่าขานมาว่ามีสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่ว่ามีรูปร่างแบบคล้ายๆนะครับฆ่าใครก็ตามนะครับที่เข้าไปในป่าแห่งนั้นนะครับ ตามรายงานสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ปรากฏตัวผ่านพิธีกรรมนะครับ และตามข่าวลือทุกคนที่เข้าไปในป่านั้นไม่เคยได้ออกมาเลย ยกเว้นบุคคลคนหนึ่งที่สามารถเอาชีวิตรอดได้หลังจากเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นนะครับ และถูกสังหารต่อมาภายใน 2 สัปดาห์นะครับ หลังจากที่อยู่ในป่านั้นก็คือเหมือนรอดมา แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่านั้นได้ถึง 2 สัปดาห์นะครับ และหลังจากนั้นก็ตายอยู่ดี ซึ่งคนที่ว่านั้นอาจจะหมายถึงเราหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมเลยครับ จะเป็นเรารอดอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์ หลังจากนั้นก็ตายอยู่ดี นี่ขับรถมาแล้ว ทรงรถแบบว่าแคมปิ้งจัดๆ Ravenwood นะครับ ป่าที่เรามา มาถึงแล้วจ้า นี่เรากด F เพื่อเปิดไฟฉาย นี่มีไฟฉายอีกแล้ว สำรวจป่ากันอีกแล้วนะครับ มีป้ายตรงนี้ครับ Ravenwood ไม่ไปทางเข้าไม่มั่นใจว่าเราขี่รถเข้าไปได้ไหมไม่น่าจะได้นะ อาจจะต้องเดินทางเข้าไปนะครับ มีอันนี้หล่นอยู่นะครับ Don't go นะครับอย่าเข้าไป เหมือนว่าอย่าไปอ่ะ อุ้ยเฮียตกใจ Noxus Game Studio ภูมิใจเสนอ Shadow's Eye เงาของดวงตา เงาของดวงตานี่อาจจะหมายถึงว่า ผู้ชมเห็นลักษณะตอนแรกไหมก็คือเป็นตัวดำๆนะครับแต่ว่า สิ่งเดียวที่สะท้อนแสงออกมาก็คือดวงตา ดวงตาขาวๆนั่นแหละ อาจจะเพราะว่าเรา เรียกว่าอะไรอะส่องไฟฉายไปอะสาดไฟฉายไปก็เลย เป็นดวงตาที่สะท้อนแสงไฟฉายนั้นกลับมานะครับก็เลยเรียกว่าอาจจะเป็นเงาของดวงตาหรือเปล่า มาทางไหนวะเนี่ย ขวาร้ายครับผู้ชม ขวาร้ายซ้ายก็น่าจะพอกัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยซ้ายแล้วมี อ่ะคืออะไรอ่ะ เป็นตู้ล็อกเกอร์นะครับแล้วก็มี คิดได้ไหมหนูยักษ์นี่หว่า หนูตัวยังใหญ่มันกินอะไรวะเนี่ย อุ้ย แม่งกินเลือดหรือเปล่า โอ้ชิบหายแล้ว โหหนูแบบโคตรหลายตัว คืออะไรอ่ะ อาจจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า เรียกว่าเป็นที่เฝ้ายามอ่ะเหมือนแบบยามก็มานั่งอยู่ตรงนี้เฝ้าทางเข้าออกของป่าเลเวลบูธ อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเลือดกระจายขนาดนี้ผมว่ายามคนนั้นน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะมีวิทยุด้วยฟังแก้เหงา ผู้ชมเคยเห็นยามเหงาปะ <laughs> มุกนี้คือแบบว่า ไม่ค่อยมีอะไรแต่ให้หาจริง นี่ถ้าเป็นเอกสารตรงนี้ อะไรวะเนี่ยบอกว่าให้เราชโลมKY นะครับเอาเราเล่นไม่ให้ให้เราชโลมแก๊สโซลีนก็คือเป็นน้ำมัน ที่ออฟฟิศนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้วิทยุ เปิดวิทยุเพื่อใช้คลื่นความถี่เพื่อเรียกพวกมันเข้ามานะครับหลังจากนั้นก็ตูมก็คือจุดไฟเผาที่นี่ซะอ๋อนี่คือวิธีการจัดการของมันเหรอ ก็คือชโลม น้ำมันให้ทั่วเลยแล้วก็ ใช้วิทยุนี่นะครับเพื่อล่อซึ่งผมยังไม่ควรเปิดเท่าไหร่ เปิดเดี๋ยวพวกมันจะมาซะก่อน หลังจากนั้นก็เผาซะ เฮ้ยโคตรเดือดอย่างนี้บอกเลย จริงว่าเราไม่ได้มาล่าอะไรแบบผมว่ามาทำลายมากกว่าว่ะ คือมาปุ๊บจะแบบมา เผาที่ทิ้งเลยเหรอเราเดือดอะไรมาวะเนี่ย อุ้ยไฟฉายเป็นไรอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งเป็นไรดิ เพิ่งเดินห่างจากรถไม่ไกลเท่าไหร่เลย แล้วทางมันจะไปสิ้นสุดที่ไหนครับ แล้วเงียบมากเลยนะมีแค่เสียงฝีเท้าเราเท่านั้นเอง พยายามดูซ้ายขวานะอาจจะมี ตัวอะไรอยู่ก็เป็นได้อุ้ย พูดไม่ขาดคำ ใช่หรือเปล่าเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย อาจจะตาฝาดไปเองนะครับ แม่มาจ้องเราอยู่ด้านขวามือ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรครับแค่มองเฉยๆ ทางแม่งไกลมากเอ้ย โอ้โหเรื่องอีกแล้วเหรอ ไม่เอานะ มีเรื่องอีกแล้วครับ ปึ๊บ อุ้ยตกใจนึกว่าแบบเจอศพอะไรหรือเปล่า มีเอกสารอุ้ยเหี้ย ใครมาฮ่าฮ่าอะไรแถวนี้ กินปากบอกว่าเหม็นเวอร์ ไม่เห็นตัววะได้ยินแต่เสียงนะครับ พวกมันกำลังมองกันอยู่ พวกมันอยู่ทุกที่ โอเคขอบคุณมาก สำหรับข้อความนี้ที่แบบช่วยให้กูแบบโล่งใจขึ้นหน่อย ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยแม่งบิวชัดๆคนก็ยิ่งกลัวอยู่ ผมมองไม่ออกว่าไหนคือทางแยกเลยนะครับ ไอ้ซ้ายแรกอะพอมองออกแต่อันนี้เริ่มมองไม่ออกแล้ว ว่าเป็นทางมาครับเราเดินตามทางหรือว่าเป็นทางแยกไปนะครับ เมื่ออะไรอะ เฮ้ยอะไรอะกะโหลกเหรอเฮ้ย อุ้ยเชือกไฟฉายกู อุ้ย มีใครอุ้ย เห็นแวบๆเมื่อกี้ กะโหลกผมว่ากะโหลกยามหรือเปล่า แสดงว่าตายมานานมากแล้วนะครับ เหลือแค่กะโหลกอะ เชื่อเราไฟฉายกูเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยติดดับ ผมวิ่งกลับแล้วนะ วิ่งกลับไปที่รถอะ บอกเลย แบบนี้ใครก็ไม่อยู่ครับ อุ้ยไฟฉายหนักแล้วหนักแล้ว เฮ้ย เปลี่ยนถ่านมาหรือเปล่าเนี่ยก่อนจะมาใช้ อุ้ยแม่งกระพริบรัวเลยว่ะ เสียววะเนี่ย อุ้ยเหี้ยอุ้ยสัตว์โอ้โห เหี้ย แม่ง เห็นเลยแวบๆดำๆแม่งตัดขวามาเลย เฮ้ยสะดุ้ง หัวใจจะวาย เนี่ยลืมทางเลยเรียบร้อยแล้วเดินกลับไม่ถูกแล้วผมบอกเลย อุ้ย เสียงโคตรชัดเลยครับ ขวาแล้วกันเมื่อกี้เราไปซ้ายมาแล้ว อ๋อคืออะไรอ่ะให้กด ชิปค้างเพื่อวิ่งนะครับโอเค แม่งกูจะได้วิ่งเหรอ วิ่งจูดเลยปะ วิ่งเลยปะ อุ้ยเฮียมันวิ่งไปหามันนี่หว่าใช่ปะ อุ้ยไฟฉายโอ้โหเต็มเต็มตา นี่ครับดวงตาที่สะท้อนอุ้ยเฮีย สัตว์ รออะไรอ่ะต้องวิ่งไหมวะ วิ่งหันหลังหันหลังเร็ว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 เอาหันไม่ได้เรียบร้อยกูสับยาว ผมว่ามันต้องให้เรากลับไปที่รถอ่ะ เชี่ยตามมาวะ ตามมามองไม่เห็นเลย อุ้ยเฮียแม่งวิ่งตามมามันคนปะวะ คนดิถ้าวิ่งอ่ะใช่ปะ โอ้ตายแล้ว ผมจำทางไม่ได้ด้วย งานหยาบงานหยาบ เฮ้ยถ้าเจอกระโหลกแสดงว่าถูกอยู่ เฮ้ยทางไหนครับเนี่ยไม่รู้ตามทางก่อน อุ้ยซ้ายโอเคถ้าเจอกระต๊อบโอเคใช่ คุณมาถูกทางแล้ว วิ่งไปเรื่อยครับผมว่ารถได้อยู่ด้านหน้าเรา ขับรถกลับบ้านเลย ไม่ไหวละอุ้ยเหี้ยทางไหนวะเนี่ย ทางไม่มองยากมากเลยใครก็ดูดบุหรี่ควันขโมงหมดเลยวะเนี่ย ตามอยู่ปะโอ้โหเห็นตาขาวๆผมว่าใช่ มองไม่เห็นเลยครับ นี่ไงรถอุ้ยเหี้ยอุ้ยสัตว์เอ้ยโอ้โหขึ้นรถดิรออะไรอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยขึ้นรถ ไม่มีตัวคานด้วย มีตัวพิการด้วยเหรอมีตัวพิการกับตัววิ่งได้ อะไรครับเนี่ย ดูเหมือนเราจะรอดอยู่นะแต่ถอยรถช้าแต่นี้มันวิ่งไม่ทันได้ไงวะ จบแบบ good ending นะครับก็คือเราใช้รถในการหลบหนีถ้าจบแบบ good ก็ต้องมีแบบว่าไม่ดีป่ะผมว่านะอาจจะเป็นทางซ้ายเราที่เรายังไม่ได้แยกไปอ่ะ ก่อนที่จะเจอผีนะครับผมว่าเป็นไปได้อุ้ยเหี้ยอ๋อมันตัดมาที่เจอผีเลย ใช่ไหม นี่ไงโอเคไม่เสียเวลาเท่าไหร่นะครับ ตัดไปที่ตอนเจอผี แล้วเราก็จะ เดี๋ยวเราลองออกขวาดู เพราะว่าตอนแรกมันมีทางซ้ายกับขวาใช่ไหมผมเลือกมาขวาแล้วก็มาเจอมันก่อน งั้นเดี๋ยวเราลองไปด้านขวานะครับถ้าเราวิ่งกลับไป รออะไรอ่ะแล้วลองขวาผมว่าได้มีทางไปอยู่นะถ้ามองไม่ผิดเนี่ย ต้องมีของดีแน่นอน ดีหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยบ้านในคาซีนี่หว่าเข้าก่อน ตามมาปะ เฮ้ย บ้านแม่งไล่ผีนี่มา อุ้ยมีซิปโป้ สหายสายควันชอบไปเลย พูดไปเรื่อยอีกแล้ว โอ้ ได้ถังน้ำมันด้วยนะครับของดีครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนแรกเราเจอไอ้นี่ใช่ไหม ออฟฟิศที่ทางเข้าป่านี้ครับที่อันนี้ล็อกอยู่อะ มีของดีเลยหรือเปล่านี่ในเนี้ย แสดงว่าเราจะต้อง วิ่งกลับไปเหรอแล้ว แยกขวา ซึ่งผมจำทางไม่ได้ดิครับคุณผู้ชม ทางไหนอะคือวิ่งกลับไปเรื่อยๆผมว่ากลัวเราจะไปเจอรถก่อนนะดิ แล้วถ้าเราเจอไปทางไปขวาคือเราต้องไปขวาเลยอะ จะไปเจอออฟฟิศนะครับเพื่อเอาน้ำมันไปชโลมให้ทั่ว หลังจากนั้นก็จุดไฟระเบิดแม่งเลยแม่งดักปะเนี่ย โอ้โหแม่งดัก อุ้ยเชี่ยโดนอุ้ย อุ้ยโอ้โหแม่งโดน เฮ้ยผมวิ่งถูกทางปะเนี่ย ไม่รู้นะอุ้ยอาจจะถูก ไม่ใช่นะครับ โอ้ตรงไหนวะ นี่ปะโอเคเจอแล้ว นี่ตามมาดีครับน้อง อุ้ยเหี้ย อุ้ยโอ้โหเกือบ เดินติดกำแพงอะไรผมวะเนี่ยเกือบไปแล้ว เกือบไปล้อเล่นกับมันเกือบโดนซะแล้วไง ดูนี้อันนี้คือจุดไฟเผาได้เลยเหรอ เอาไม่ได้ครับดูเหมือนเราจะต้องเอาน้ำมันชโลมมัน นี่ไง ชโลมช่วงออฟฟิศนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องกดวิทยุเพื่อส่งแบบเป็นคลื่นสัญญาณอะไรสักอย่างเพื่อ ล่อมันให้เข้ามาใกล้ๆหลังจากนั้นก็จุดไฟเผาได้ครับ นั้นก็เปิดวิทยุ มาป่ะวะ เอ้าไม่เห็นมาเลยมันล่อจริงปะเนี่ย อุ้ย โหเชี่ยไม่มาก็เชี่ยแล้ว อุ้ยไม่มาจริงอย่างงี้ต้องจุดเลย จัดไป จุดดิจุดตรงไหนอะ โอเคจุด โอ้เมื่อมีไฟครับ ลูกเสือเลย โอ้ทำไมวิ่งมาจริงวะ อาจจะรำคาญแบบเหมือนแบบว่า รำคาญเกี่ยวกับคลื่นถี่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเลยเข้าไปทำลายเรียบร้อยเป็นกับดักเรา ก็จะเป็นอีก good ending หนึ่งอ่ะอ๋อใช่อาจจะไม่มี bad ending นะครับอาจจะเป็นตัวเกม beta อยู่ก็เลยยังไม่มี bad ให้เราหรือเปล่าก็จบด้วยการ เผาวันนี้แต่ว่าพวกมันตายไปด้วยนะรอบนี้รอบนั้นคือเรา แค่หนีออกมาเฉยๆนะครับก็จบแล้วสำหรับเกม Shadow Eye นะครับ เป็นไงกันบ้างครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับว่าผมจะพาไปสำรวจป่าที่ไหน หรือว่าไป ท้าทายสิ่งลี้ลับอะไรอีก ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยโชคชัยวัวครับ